สวัสดีค่ะวันนี้จีจี้จะมาดูอะไรอ่ะ
วัดถ้ำอะไร กลองเพล
เอง
ไปดูป้ายกันเลย
เป็นหิน
ฮะทำงี้ทำอย่างงี้
เป็นหิน
หินใหญ่ไหม ใหญ่มากเลยใช่ไหม ไปดูต่อกันต่อทางนู้นเลยทางนู้นเลยค่ะ
สาธุ ขอพรขอให้ครอบครัวของลูก จงพบเจอแต่สิ่งดีๆในปัจจุบันนี้และอนาคตด้วยเถิดเจ้าค่ะ สาธุ
อ่ะคุยกับคุณแม่สิอ่ะ
สวย ใช่ไหมคะ
คุยกับแม่เร็วสวัสดีคุณแม่ลูก
หนูจะเป็นด็อกเตอร์ใช่ไหมคะ
สวัสดีคุณแม่เร็ว
เป็นด็อกเตอร์คุณหมอไหมคะนะ
เป็นคุณหมอ
เป็นคุณหมออะจิ
แม่บอกให้หนูอยากเป็นอะไรนะลูก
นะ หนูจะเป็นอะไร
คุณหมอ
คุณหมอ
อ้าวนั่นดีเป็นด็อกเตอร์คุณหมอเล
เห็ นไหมคุณแม่บอกว่าหนูจะเป็นหมอนะลูก
ยนะ นั่นแน่
สวัสดีคุณแม่สวยๆสิลูก
จ้าบุญรักษานะลูกนะหลวงปู่รักษาจ้า
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะครับคุณแม่ เย้บอกมือแล้ว ดูหินนะคะใหญ่ไหมลูก ใหญ่มากเลยจีเดินมาตรงกลางเลยลูกเดินมาตรงกลางแล้ว โอ้โหเดี๋ยวลูกนี่ เดินมาตรงกลางตรงนี้เร็วยืนตรงกลางนี้เร็ว ยืนตรงกลางให้เพื่อนดูเร็วเดินเข้าไปเร็ว เดินเข้าไปเลยลูก
กลัวป้าเดินเข้ามาเป็นเพื่อนเฟิร์น
เดินเข้าไปไป มา
กัน
จีเรามองข้างบนดูลูกมองขึ้นข้างบนดูค่ะ
มีมดด้วยหน่อย
โอ้โหขี้ดูค่ะ สวยมากเลยค่ะ อือหือ
มดกัน
สวยมากเลยค่ะ เป็นหินใหญ่เลยจี้เดินเข้าไปเทียบดูสิ
ตอนนี้เอง
ท่านี้เหรอ
ตอนนี้
อืม
โอ้ ชื่อน้องอะไรวะ โธ ธัมโม สังโฆ สาธุ
ว่าคือไม่ขึ้น คือไม่ขึ้น
โอ้แล้วค่ะไปเดินไปลูกไปนำเพื่อนๆไป
เพื่อนตอนนี้จีจี้ไหว้พระแล้วนะพวกจีจี้ไหว้พระไม่เสร็จ
ทำมาเพื่อเสร็จใช่ไหมคะ
โอ้ยน่ากลัว
แม่ลงแม่ลงอ่ะ
ตอนนี้จีจี้มาทำเดี๋ยวพวกจีจี้ไปทำเสร็จ
โอเคไป
น่ากลัว
มีพญานาคด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ฮะ
เราไปตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ตรงนี้เขาปิดค่ะ เห็นไหมมีพญานาคด้วยใช่ไหมคะ
พี่เพื่อนเข้าไปเดี๋ยวหนูอยาก
โอ้ยทางนี้เป็นอันนี้ที่เราเดินไปดูตรงนี้สิ
พาไปเป็นเพื่อนหนูกลัว
ค่ะรู้แล้วค่ะ มีแต่หินบอกเพื่อนๆสิลูก
พี่ตัวหิน
หินเยอะมากเลยใช่ไหม นี่ค่ะจี้ ชี้ไปตรงนี้สิ นี่
อยากไปดูถ้ำอยากไปดู
หินเยอะมากเลยลูก
เราไปไหว้พระปะ
ถ้ำมันเหมือนที่ดูปลาดี
จะพาไปไหว้พระ
ไปไปไปนำไปนำไปไป
นี่ไงลูก
มันจะทำไปก่อนมันไม่แย่ ถ้ำมีอะไรมั่งอ่ะ
ไหว้พระพูดพุทโธธัมโมสังโฆนะลูกนะ
เพื่อนๆจีจี้ไว้ดูพระนะ เพื่อนๆตอนนี้จีจี้มาเข้ามาในถ้ำนะคะ
ค่ะ
ไหว้ป๊าป๊าไว้ตรงนี้
อ่ะพูดใหม่สิพูดใหม่สิ
อะไรก็ไม่รู้
พุทโธไงเมื่อกี้หนูพูดนะ
อย่า
พุทโธ
พุทโธ
ธัมโม
ธัมโม
สังโฆ
โค จีจี้พาเข้าไปดูถ้ำนะคะ
ไปตรงไหนคะไป นี่อันนี้เป็นหลวงปู่ขาวค่ะจีจี้นี่ยืนตรงนี้เดี๋ยวป้าจะอ่านให้ฟังนะ
คนนี้ด้วยคนนี้
อันนี้หลวงปู่ขาวลูกเนี่ย
คนนี้เหรอ
หลวงปู่ขาวท่านบอกว่า <coughs> หลวงปู่ขาวท่านบอกว่า สิ่งใดเกิด สิ่งนั้นตาย
เหรอ
สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา ผู้ใดเห็นอนัตตา ผู้นั้นเห็นพระนิพพานแลนี่หลวงปู่ขาวบอกเลยลูก อาจี้เดินไปตรงนี้สิ
อันนี้ปู่อะไร
อันนี้ อ้อมไปอ้อมไปอ้อมไป อันนี้
ไม่กล้า
ไม่เป็นไรอ้อมไปให้เพื่อนๆเห็นไงอันนี้หลวงปู่บุญเพ็งลูก
เหรอ
หลวงปู่บุญเพ็งเขมาพิโต
วันนี้ลูกสาว
ท่านบอกว่า ถ้าหัวใจเราสกปรก เอาใหม่เอาใหม่ หลวงปู่บุญเพ็ง เขมา พิโตโลก ถ้าหัวใจเรามันสกปรก มันยุ่งมันเหยิง มันวุ่นวาย ธรรมะจะเข้าสู่หัวใจเราไม่ได้
ตอนนี้จีจี้จะขึ้นไปดูอันนี้นะคะ
ไปค่ะไป ขึ้นไปเลยค่ะป้าพาไป ขึ้นไปเลยไว้มีสิงโตอยู่ข้างหน้าด้วยใช่ไหมคะ ไป นี่สิงโตสองตัวเลยค่ะ ไปเลยค่ะขึ้นไปค่ะ
แม่เพื่อนทำไมพระบอกว่าโอเค
ไหนลูกพระโอเคตรงนี้ใช่ไหม เออพระบอกว่าโอเคเป็นเพราะอะไร
ถ้าให้เราเป็นคนดีไง พูดสิลูก
หรือว่าพระท่านบอกให้เราเป็นคนดีแล้วที่จะโอเคไหมคะ
เยอะไปเยอะไปเยอะ
นี่ต้องทำงี้สิ
เยอะไปเยอะไป
พระบอกให้ทำเป็นคนดีที่จะโอเคไหมคะ
เยอะไปเยอะไปเยอะ
โอเคสิ
เยอะไปเยอะ
พูดภาษาอะไร ภาษาเทพเหรอ บอกว่าโอเคค่ะสิ
นี่ค่ะ
นี่โอเคค่ะ
หนูพูดว่าเยอะเยอะเยอะไปเยอะไปเยอะ
<laughs> พระบอกว่าโอเคนี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
สาธุสิลูก
โอ้ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
ชี้ดูจี้
นี่ไงมาจริงๆเลย
มีเงินวางอยู่ถ้ำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
อืมแล้วเราจะเอาเงินอันนี้ไหม
ไม่
ไม่เอาใช่ไหม เพราะเป็นเงินคนมาทำบุญใช่ไหม
ใช่จริง
เออนี่ไงมีเงินเยอะแยะไปหมดเลย
ป้าดู
อืม ไปเก็บไว้ค่ะ
นี่ไงใหญ่เร็วๆไปใส่เงินอ่ะ
ฮะ
ไปใส่เงินอ่ะ
เอาปะ
เดี๋ยวลงไปก่อนนะ
เขาแต่งเอาลงไปตรงนี้
ป้า
ไปไปไป
แล้วลงมา
ไปลูกลงไปเลย
เพื่อนๆคะเดี๋ยวจีจี้พาไปซื้อของนะคะ
อ่ะไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว มาแล้วก็ไปล้างมือก่อนค่ะ จับของแล้วไปล้างมือมาตรงนี้มี ไม่แกว่งลูกไม่แกว่งเดี๋ยวจะขาดลูกมาไปล้างมือตรงนี้ค่ะ มาแล้ว นี่ค่ะ
เพื่อตอนนี้จีจี้อยู่
ที่อัฐิ
ที่อาทิวัด
หลวงปู่ขาว วัด ถ้ำ
ถ้ำ
กอง
ก็เมื่อกี้ทำมืออย่างนี้ ปากถูกแอลกอฮอล์ขมปี
<laughs> วัดถ้ำกลองเพลพระสิลก
วัดถ้ำกลองเพล
ไปแล้วพาไปเพื่อไปแล้ว